ครับผมแมงทับภู Channel นะครับ ตอนนี้นะครับมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
มีชุมชนแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่ชุมชนช่องโต๊ะแล้วก็ที่นั่นมีลิงก์แล้วค่ะ สามารถไปหาได้ที่ลิงก์ค่ะ
บ้านไร่ภูหลวงนะ
โพสต์ชุมชนไง
ฝากด้วยนะครับ
ถ้าลงโพสต์ใน
บ้านไร่ภูหลวง
ค่ะฝากด้วยนะคะบ้านไร่
เข้าไปในชุมชนของ
คือ
โอ้ไม่ได้เอ็นโแล้วนี่นะ
กระเป๋าก็เปิดเปิดช่องนะใช่ไหมใช่สมอน
แล้วเปิดแล้วบ้านไร่ภูหลวง
อ๋อชื่อช่องบ้านไร่ภูหลวงนะครับ
คนแล้วนะคะ
นะ
ได้สามร้อยกว่าแล้วเพิ่งเปิดเสร็จเมื่อกี้เอง
อ๋อนะครับผม
พ่อทำอย่างนี้พ่อทำอย่างนี้นี่ เอฟ ซี ผมจะมาเลยพ่อทำพ่อทำอย่างนี้นี่เออโอเคครับ
นี่นะฮะ
บ้านไร่ภูหลวง
ช่องแม่นบ้านไร่ภูหลวงนะครับ
เดี๋ยวผมลงคลิปก่อนจะมาหรอก
อืม
ของแม่ออฟมีลิงก์
ช่องช่องแม่ออฟคือน้องเมย์เป็นคนวางให้ใช่ไหม
กดให้แล้วติดตามให้แล้วค่ะพี่อุ้มนะคะขอบ
วางให้แล้ว
พี่ซัน
ไปที่โพสต์ชุมชนช่องแม่ออฟ
มีเด็กก็แชร์ที่ชุมชนนะคะ ใช่ค่ะพี่นภัสสรแชร์ไปที่ชุมชนแล้วค่ะใครที่หาไม่เจอไปที่ช่องชุมชน
ใครหาไม่เจอเข้าเข้าไปติดตามช่องผมเลยจะเจอเลยครับ
นะ
มันดำเป็นทีแบบต้องให้
อะไรที่
ช่องพ่อชื่อช่อง
โทรศัพท์ฉันไม่ติดแล้วค่ะตอนนี้พ่อ
ใคร ใครใครอยากรู้ช่องนี้นะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังผมนะเจอเลย
อ้าว
เมื่อคืนนี้
หาไม่เจอค่ะ
เปิดช่องมาแล้ว
ไปที่โพสต์ชุมชนนะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ชื่อคือ
เดี๋ยวไปไลฟ์
เอ่อพ่อเปานะครับพ่อผู้ใหญ่นะฮะก็อดีตพ่อผู้ใหญ่เนาะก็เปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับก็ช่องบ้านไร่ภูหลวงนะครับเนาะตอนนี้ยอด sub ก็ประมาณ สามร้อย กว่าใน เอฟ ซี นะฮะนะครับคึกคืนกันหมดเลยนะ สนุกสนานนะ
จะมีขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ่า
ชุมชนกดที่ชุมชนค่ะ
คนไปไปคัดลอกเอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิปก็ได้
บ้าน
ลงคลิปแล้วก็ไปดูดเอาอ่ะไปไปคัดลอกเอาลิงก์แล้วก็มาแปะปักหมุดในคลิปก็ได้
นะคะนี่ค่ะช่องไม่ออก
ช่องใหม่นะฮะ
ช่องใหม่
เอ้ยไม่ใช่ผิดของพ่อนิ่มของพ่อเปาช่องใหม่ของพ่อเปา
ช่องใหม่ของพ่อเปานะ เอฟ ซี
สมบัติบอกว่าตอนนี้สามร้อยหกสิบหกคนแล้วนะฮะ
เอฟ ซี ที่อยู่ใน
เท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่นะสามร้อยหกสิบหก
หกหกแล้วตอนนี้นะครับ
สามร้อย
ว่าน่าจะได้พันภายในอ่าสักพักนี่แหละ
หาเจอแล้วกดติดตามให้แล้วจากคุณโมโต
หาไม่เจอ
คุณเจเจนะ
คลิปลงไปบ่อยนะครับ
ไปหน้าชุมชนหรือช่องเอ้ยไปหน้าชุมชนช่องเมเดย์ก็ได้นะช่องแม่ออฟก็ได้จะมีลิงก์อยู่เนาะทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณมาก
เท่าไหร่แล้วสี่ร้อย
สี่ร้อยแล้วนะครับว้าวนะ
อยู่ให้ครบพันก่อนค่อยไป
เอฟ ซี
ไปหน้าช่องของเมเดย์นะครับปักหมุดไว้แล้ว
ที่โพสต์ชุมชนที่โพสต์ชุมชน
ตอนนี้เลย
ก็คึกคืนกันใน เอฟ ซี นะฮะ
กดแล้วค่ะ
พี่บ่าวนกโอ้โหดัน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 นี่พี่
ใครยังไม่กดติดตามนะครับผมไปที่โพสต์ชุมชน ของเมเดย์สตอรี่ก็ได้นะจะมีลิงก์
แล้ววันนี้เราจะเอาให้ถึงหนึ่งพันเลย
อ่านะครับหนึ่งพันนะครับพอเปาก็จะเอาหนึ่งพันเอาเลย ใส่เลย
เอ็งห่วงนะเอ็งห่วง
ฮะ
เอ็งห่วง
อะไรนะ
อ้าวให้
ไปที่ช่อง
ช่องไม่เจอไปที่ช่อง
ใส่หน่อยใส่ให้หน่อย
โอ้ย
ใส่ให้หน่อย
ทุกคนไปที่เมเดย์สตอรี่นะง่ายๆนะครับ ไปที่เมเดย์สตอรี่นะครับจึ๊กกดเมเดย์สตอรี่ปุ๊บนะฮะ ไปที่ช่องเมเดย์ปุ๊บนะฮะเราไปที่หน้าช่องหลักของเมเดย์นะเราต้องคลิกไปที่หน้าช่องหลักก่อน
ไม่ไปค่ะไปที่
แล้วอะไรเลือกชุมชนนะครับผม เลือกชุมชน
ทุกคนกำลังช่วยกันดันช่องพ่อเปานะคะช่องเปิด
ตอนนี้สี่สี่สองห้าแล้ว
นี่นะครับผม
กดติดตาม
ลิงก์ไป
กดกระดิ่งกดกระดิ่งทั้งหมดโอเค นี่นะคะทุกคน
นี่นะแล้วเราก็กดติดตาม
อย่าลืมกดตามนี้นะคะ
กดติดตาม
นะคะ
จึ๊ก
ดันดันหนึ่งพันค่ะดันดันหนึ่งพัน sub
นะอย่าลืมใส่กระดิ่ง
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
เช็คกระดิ่งด้วยนะว่าเป็นสีดำหรือเปล่า
พี่หนึ่งถึง
เช็คกระดิ่งด้วยนะครับ
ดัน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 นะคะ
พี่หนึ่งกำลังดันให้พ่อเปานะคะ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วสี่ร้อยห้าสิบแล้ว
เอ้สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะ
พี่เสือกดติดตามลำดับที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะเอารีบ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 
ดูบรรยากาศนะ
สี่ร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะคะ พวกเราทุกคนดันตรงนี้ให้ถึงหนึ่งพันเลยนะ
ติดตามแล้วนะ
สี่ร้อยหกสิบเก้าแล้วค่ะสี่ร้อยหกสิบเก้าแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วแม่
สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ
ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้ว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 เร็วเร็วเร็ว
สนุกนะ
เอฟ ซี สี่ร้อยห้าร้อยที่อยู่ในช่องเองไปกดติดตามช่องบ้านไร่ภูหลวงด่วนค่ะ
นะคะบ้านไร่ภูหลวง
โอ้มันมากค่ะ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด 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 แล้วนะคะ สี่ร้อยแปดสิบเก้า สี่ร้อยแปดสิบเก้า ดันดันหนึ่งพันดันดันหนึ่งพัน
สนุก
ดันดันหนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้าแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบแล้วเร็วเร็วเร็วสี่ร้อยเก้าสิบอีกเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห สุดยอดนะฮะ
สี่ร้อยสี่ร้อยเก้าสิบหกห้าร้อยแล้ว เร็วเร็วเร็วดัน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 ห้าร้อยสองห้าร้อยสองห้าร้อยสองแล้วห้าร้อยสี่ห้าร้อยสี่แล้ว
แม่หอมจะแชร์ลงกลุ่มชุมชนด้วย
ไม่เคยดันช่องอะไรสูงสนุกขนาดนี้มาก่อนเลย ห้าร้อยสิบเอ็ดแล้วห้าร้อยสิบเอ็ดแล้วห้าร้อยสิบเอ็ดห้าร้อยสิบสามมามามา
สมอนตื่นเต้นแทน
เอ๊ะทำไมยายสมอนตื่นเต้นแบบเจ้าของช่องอ่ะ
หาลิงไม่เจอบ้านไร่บ้านไร่
เร็วเร็วเร็วดันดันหนึ่งพันหนึ่งพัน sub ดันดันหนึ่งพัน sub ค่ะทุกคน ห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วห้าร้อยยี่สิบสี่แล้วค่ะห้าร้อยยี่สิบเก้าช่องแอนแฟมิลี่ห้าร้อยท่านไปที่ช่องไลฟ์บ้านบัวหลวงค่ะ ทุกคนดันดันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันแม่ห้าร้อยสามสิบแล้วห้าร้อยสามสิบแล้วค่ะห้าร้อยสามสิบสามอุ้ยขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ช่องมากมากๆเลย
ท่านเปาท่าน
น้ำตาจะไหลเลยทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ห้าร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบเอ็ดห้าร้อยสี่สิบห้าห้าร้อยสี่สิบเจ็ดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอน้ำดื่มหน่อย
สั่งน้ำมาสั่งน้ำมา
เร็วห้าร้อยห้าสิบสองแล้วแม่เร็ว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  ห้าร้อยห้าสิบหกห้าร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบค่ะห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่อยู่ในช่องแอนทั้งหมดไปกดติดตามให้กับช่องบ้านไร่โพหลวงด่วนเลยค่ะ เป็นช่องใหม่ไฟแรงแม่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามแล้ว
สุดยอดนะครับผม
เชียร์ค่ะ เอฟ ซี
อยากเห็นพ่อมันบังพ่อ
เร็ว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 
อยากเห็นพ่ออ่ะ
ห้าร้อยแปดสิบแปดห้าร้อยแปดสิบสี่ห้าร้อยแปดสิบสี่แล้วห้าร้อยแปดสิบสี่แล้วค่ะเร็วเร็วเร็วห้าร้อยแปดสิบสี่
โอ้คึกคืนกันมากนะคึกคืนมากเลยนะครับดัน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 นะครับผมหนึ่งพันไลค์หนึ่งพัน sub นะ
ห้าร้อยแปดสิบ
ช่องใหม่นะ
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว
บ้านไร่ภูหลวงนะช่องบ้านไร่ภูหลวงนะเอฟ
เร็วเร็วเร็วจะหกร้อยแล้วจะหกร้อยแล้วจะหกร้อยแล้วค่ะจะหกร้อยแล้ว
ซี
ในชุมชน
อ่ะจะหกร้อยแล้วจะหกร้อยหนึ่งแล้ว
หกร้อยแล้วนะ
ดันดันหนึ่งพันดันดันหนึ่งพัน sub เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องแอนห้าร้อยสามสิบเอ็ดหกร้อยท่านไปที่บ้านไร่ภูหลวงด่วนเลยค่ะนะคะ เร็ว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 เรามาดันช่องพ่อเปากัน
ช่องบ้านไร่ภูหลวงนะ
นี่ค่ะ
บ้านไร่ภูหลวงนะครับ
บ้านไร่ภูหลวงนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่เห็น
โอเคฮะประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตลงคลิปนะครับผม